นี่คือเกมที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต เราจะต้องทายให้ถูกว่าในกระบอกปืนนั้นบรรจุกระสุนจริงหรือปลอมเอาไว้ และเลือกว่าจะยิงตัวเองหรือยิงฝ่ายตรงข้าม ผมจะชนะเกมนี้หรือไม่นั้น ไปดูกันเลย สวัสดีครับพบกับผม kiwi24 นะครับและตอนนี้ก็อยู่กันในเกม buckshot roulette นะฮะ โอ้โห แต่ว่าเป็นในเวอร์ชั่น Roblox นะครับผมนี่มีภาษาไทยด้วย อืมถีบ โปรดลงนามการสละสิทธิ์ก็คือลงชื่อนะครับ ว่าเราชื่ออะไร โอ้โหทำไมภาษามันแตกอย่างนี้ล่ะเนี่ย ลุย แข่งกันสาม turn นะครับผม มีกระสุน อุ้ย ต้องจำนะครับเมื่อกี้ มีกระสุนเปล่า สองอัน แล้วก็มีกระสุนจริงหนึ่งอันนะครับ เราก็จะต้องเลือกว่าจะยิงใคร ผมเชื่อว่ายังไงลูกแรกก็น่าจะเป็นลูกปลอม เพราะฉะนั้นยิงฉันมาเลย อ้าว ผมเลือกผิดเหรอ โอ้ยลืมลืมจำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหมันใส่รัวเลย ผมลองยิงมันเลย โอ้อุ้ย ไม่มีถูกต้อง ก็คือลูกปลอมนะครับ สีน้ำเงิน ยิงฉันมาสิ โอเคครับ ผมแพ้ <laughs> มาเอาใหม่กรอบ โอ้โห ลูกปลอม ลูกจริงสองลูกปลอมเท่าไหร่เดี๋ยวเมื่อกี้นับไม่ทัน ลูกปลอมสี่เหรอ ลูกจริงมีแค่สองลูกปลอมมีเยอะมาก โอเคผมจะยิงตัวเอง เออ ทำไมอ่ะ <laughs> โอกาสมันน้อยมากเลยนะที่จะยิงออกทำไมยังยิงออกล่ะ มาสิ แกไม่ยิงเออ มันยิงออกสองนัดติดกันเลย มันโกงผมแล้ว <laughs> เฮ้ยลูกปลอมมีตั้งเยอะทำไมยิงออกลูกจริงหมดเลย มา นี่ ลูกจริงหนึ่งนัด ลูกปลอมสองนัด เนี่ยพอผมเลือกยิงตัวเองอ่ะมันออกตลอดเลย ผมจะลองยิงมันบ้างออกมาดิ เนี่ยทีงี้ไม่ออกเอาแล้วทีนี้ห้าสิบห้าสิบ ตามันยิงมาสิเอามันยิงตัวเอง โอ้ มันได้ยิงต่อเหรอ เอ้าแล้วมันจะยิงตัวเองทำไม โง่หรือเปล่า <laughs> มันก็รู้อยู่ว่าอีกลูกหนึ่งลูกจริงสอง จริงสองปลอมสาม ลูกจริงสองลูกปลอมสามนะครับยิงมันก่อนเลย อืมเอาละทีนี้ ห้าสิบห้าสิบเหลือลูกจริงสองลูกปลอมสองยิงตัวเอง อืมเรียบร้อย <laughs> ตายอ้าวจบเกม ด่านสอง มาทำให้เกมมันน่าสนใจขึ้นหน่อยดีกว่านะ โอ้มีไอเทมนะครับ กุญแจมือ แล้วก็กุญแจมือ ของมันได้เป็นแว่นขยายนะครับ โอ้โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ลูกปลอมหนึ่งลูกจริงหนึ่ง คุณเชื่อในดวงผมไหมจริงหนึ่งปลอมหนึ่ง ผมเชื่อว่าจริง ผมจะยิงมัน หนึ่งสองเออเรียบร้อย <laughs> อืมสุดยอด แว่นขยายนะครับ มันส่องดูจะใช้ทำไมล่ะอีกอันนึงก็ปลอมสิก็มันเหลือจริงหนึ่งปลอมหนึ่งอ่ะอีกอันก็ต้องปลอมสิ อะไรมันบ้าหรือเปล่า <laughs> โง่จริงๆเชียหยิบไอเทมอีกสองชิ้น โห อุ้ย จริงสามปลอมสามนะครับห้าสิบห้าสิบ ผมจะใช้อะไรดีอะส่องดูไหม มาทุบเลย ลูกปลอม ลูกปลอมนะครับ ยิงตัวเองสิลูกปลอม แก๊ก <laughs> เรียบร้อยผมว่าต่อไปลูกจริงยิงมาเลย เอ้า แย่แล้ว เหลือจริงสามปลอมหนึ่ง โอ้มันดื่มน้ำครับดื่มน้ำก็คือสไลด์ลูกออก เหลือจริงสองปลอมหนึ่งโอ้โหแล้วมันดูเลย มันรู้แล้วล่ะลูกต่อไปคืออะไรเรียบร้อยผมโดน <laughs> ปั๊มหัวใจขึ้นมา อืมเฮ้ยยังไม่ตาย ทีนี้มันก็เหลือจริงหนึ่งปลอมหนึ่งผมเชื่อว่าปลอมยิงตัวเอง <laughs> อะไรกัน โอ้มันส่องไม่ต้องส่องแล้วมันปลอมลูกสุดท้ายเนี่ย เออ อืม เอาไอเทมมาอีกสองชิ้น อะไรเนี่ยยา ทำอะไรได้มีด มีดถ้าผมจำไม่ผิดก็คือหั่นกับปากกระบอกปืนแล้วก็ damage จะเป็นสองครับปลอมหนึ่งจริงสาม ว้าวปลอมหนึ่งจริงสามนะครับผมเอามีดหั่นเลย เพิ่ม damage ปลอมแค่หนึ่ง จริงตั้งสามยิงมาเลย เออลดไปเลยสอง damage <laughs> กลับมาเหมือนเดิม นี่ อีกทีเดียวมันก็จะตายแล้วครับ เอาละ เอาเรียบร้อยที่เหลือจริงหมด แกก็ตายไปสิเจ้าโง่ <laughs> เรียบร้อย stage สุดท้ายนะครับ เอาโละ item เหรอ เออหยิบมา วิสามชิ้นเลยเหรอ วิสี่ชิ้นเลยเหรอ อุ้ยได้แว่นขยายทั้งสองอัน โอ้โหจริงตั้งสามปลอมหนึ่ง ผมเชื่อในดวงของผมว่าต้องยิงออก มาหั่นครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาชัวร์ดีกว่า ขอดูเลยมา เอาแย่แล้วลูกปลอม โอ้ไม่น่าหั่นเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้นี่ได้นี่กินกินแล้วก็ชักปลอกออก เราก็ยังได้โควต้าการหั่นไอ้นี่อยู่เรียบร้อยใช้ได้ ยิงอืมสอง damage เน้นๆอุ้ยดีนะหัวไว <laughs> ก็มันก็จริงหมดอะที่เหลือเอ้าแล้วมันจะยิงตัวเองทำไม ผมว่ามันมีปัญหาและ เอ ไอ โอ้โหจริงสามปลอมหนึ่ง ง่าย easy ผมว่าผมล็อกกุญแจมือมัน ไม่ให้มันเล่นหนึ่ง turn แล้วผมก็จะยิงมันต้องออกเออเอาละ เหลือจริงสองปลอมหนึ่ง ยิงมันอีก อืมเน้นเน้น วู้ฮู้ เอาละกุญแจมือมันน่าจะคลายแล้ว ก็คือเหลือห้าสิบห้าสิบ อุ๊ยโอ้เรียบร้อยสิ <laughs> ได้เราสิอย่างนี้แหมเพิ่มเลือดเลยนะ เพิ่มเลือดเลยนะ โอ้โหเพิ่มสองขวด <laughs> แว่นขยายมันก็มีแต่มันไม่ใช้โอ้โหสามขวด อะไรโอ้โอ้ฉลาด มีด อืมกุญแจมือแว่นขยาย แว่นขยายของเต็มหน้าตักไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห จริงสามปลอมห้า สองเลยครับเพื่อความชัวร์ ลูกปลอม ลูกปลอมก็ยิงตัวเอง อืมไม่เป็นไร เอาละตาของเองแล้ว เฮ้ยเราได้อีกเหรอ เราส่องอีก โอ้ลูกจริง เพิ่มสอง damage เลื่อยเองน่ะเสร็จข้าแล้วล่ะอืม เรียบร้อยครับมันเหลือแต้มเดียวแล้ว โอ้หันเลยเหรอ เอาจริงเหรอ เองมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอยิงมาดิ <laughs> แอนอกให้ยิงเลย อุ้ยยังจะเอาอีกเหรอ อุ้ยแย่แล้วผมลืมแล้วมันเหลือลูกจริงกี่ลูกเนี่ยยิงมา <laughs> อุ้ยเอ็งน่ะเหลือชีวิตเดียวแล้วขังกุญแจมือมันไปก่อนเลยห้ามเล่น แล้วก็เพื่อความชัวร์ขอดูหน่อยสิ ลูกปลอม ฉันว่าอันต่อไปก็ต้องเป็นลูกปลอมนะถ้าจำไม่ผิดลูกปลอมมันเยอะมากยิงตัวเอง อ่า ยิงตัวเองอีกลูกปลอมมันเยอะ โอ้ยไม่น่าเล่นซน ผมมันขังเออแกจะล็อกมือฉันทำไมอ่ะ อุ้ยหัน damage อุ้ยสอง damage เลยเหรอ แกมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอผมเหลือเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ย ยิงมาเลย เสียว ผมจะแพ้แล้วเนี่ยแต่มันก็จะตายแล้วเหมือนกันเอาล่ะโอ้ได้ item เพิ่ม มีดกุญแจมือ น้ำ เพิ่มเลือด เอาล่ะรอบนี้ จริงสองปลอมสาม จริงสองปลอมสามอย่างนั้นเหรอ ผมเป็นขยายไม่มีด้วยนะสิเพิ่มเลือดก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์ เลือดเราเยอะมาก อืม จริงสองปลอมสาม ผมยิงตัวเอง อืม เหลือเหลือจริงสองปลอมสองนะครับ ห้าสิบห้าสิบ ฉันเลือกที่จะยิงเองก็แล้วกัน เออ อุ้ยเหลือจริงสองปลอมหนึ่ง ว้าอุ้ยเหลือจริงหนึ่งปลอมหนึ่งโอ้โหแล้วมันดูเลย มันชัวร์ เอาล่ะ <laughs> มันหัน damage เพิ่มชัดเจนว่าผมต้องโดนยิง ชัวร์ๆเลย เอาล่ะ ยิงฉันมาสิ <laughs> ไม่เป็นไร Energy Drink เรามีเยอะครับเราเพิ่มเลือดให้ทั้งสอง นี่ ไอเทมมีด กุญแจมือโอ้โห จริงหนึ่งปลอมสี่ จริงหนึ่งปลอมสี่อย่างนั้นเหรอ กินก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย อึกสักหนึ่งอึกอ่ะ กินอีกอันหนึ่งเผื่อมันล็อกกุญแจมือผมโอ้แล้วดูแว่นขยายมันอย่างเยอะเลย เอาล่ะผมจะยิงตัวเอง โอ้ โอ้โห หนึ่งในห้าดันยิงออก ที่เหลือปลอมหมดแล้ว หาไอเทมเพิ่ม ไม่รอบนี้มันจบยากจบเย็นขอนะเออแว่นขยายแว่นขยายก็ยังดี มาวัดดวงเลยรอบนี้โอ้โห จริงหนึ่งปลอมห้า เอางี้ละกันผมมีไอเดียที่จะชนะอยู่ครับผมก็ล็อกกุญแจมือมันซะ แล้วก็ยิงมันทุกลูกเลย <laughs> เอาตายิงออกเลย <laughs> หนึ่งในหกนะครับหนึ่งในหก เอาจบเกมเอาเงินมาเลย เอาผมก็กะว่าจะล็อกกุญแจมือมันเรื่อยๆแล้วก็ยิงจนหมด ออกลูกแรกเลยเอาเงินมาเลยมานี่เรียบร้อยครับชนะ อ้าว คุณถูกบังคับให้ออกคือเล่นชนะปุ๊บมันเตะผมออกจากเกมเลยว่า <laughs> อะไร โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย